ค่ะวันนี้จะมาชมจี้ทองครึ่งสลึงกันนะคะ เริ่มต้นด้วยแบบแรกกันนะคะ แบบที่หนึ่งค่ะ แบบที่สอง แบบที่สามนะคะ แบบที่สี่ค่ะ แบบที่ห้านะคะ แบบที่หกค่ะ แบบที่เจ็ดนะคะ แบบที่แปดค่ะ แบบที่เก้าค่ะ แบบที่สิบนะคะ แบบที่สิบเอ็ดค่ะ แบบที่สิบสองค่ะ แบบที่สิบสามค่ะ แบบที่สิบสี่นะคะ แบบที่สิบห้าค่ะ แบบที่สิบหกค่ะ แบบที่สิบเจ็ดนะคะ แบบที่สิบแปดค่ะ แบบที่สิบเก้านะคะ แบบที่ยี่สิบค่ะ แบบที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ แบบที่ยี่สิบสองค่ะ แบบที่ยี่สิบสามค่ะ แบบที่ยี่สิบสี่นะคะ แบบที่ยี่สิบห้าค่ะ แบบที่ยี่สิบหกค่ะ ถูกใจชิ้นไหนกันบ้างเอ่ยกับจี้น้ำหนักครึ่งสลึงนะคะ แวะเข้ามาชมกันได้เลยนะคะ